กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านหรือกลับมา กลับบ้านใช่ไหม อีหยังวะ เดี๋ยวรอกันรอกัน โอ้สวัสดีคนดูสี่คนฮะ
ข้างหน้าข้างหน้ามันพร้อมจะลุยแล้วอ่ะ
สวัสดีคนดูหกคนนะฮะ
ข้างหน้าข้างหน้าไม่แน่ถ้าเพื่อนโดนยิงอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
เด็กช่างโดนยิงข้างหน้าไม่ยอมแล้วอย่างนั้นเนี่ย
โอ้โหมีคนดูตั้งสิบคนน่ะ
ข้างหน้าน่าจะบูแน่นอน
<laughs>
เพราะเพื่อนโดนยิงแล้วอ่ะ
ทุกคน ตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนตะโกนพร้อมกัน กลับบ้าน
โอเค กลับบ้านก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
เออ
กลับบ้าน
เมื่อกี้เพื่อนๆเมื่อกี้เออมัน
กลับบ้าน
กลับแล้วอะเลิกเลิกแล้วก็มีเสียงแบบว่าระเบิด
กลับบ้าน กลับบ้าน
ตู้มใช่ไหมแล้วก็มีคนเจ็บฮะ ก็เลยตะโกนกันว่ากลับมานะฮะ
ตอนนี้นะครับคือการยุติการชุมนุมแล้วและเราได้มีการนัดหมายแล้วนะครับว่าเราจะมีการชุมนุมกันต่อไป การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราไม่อยากให้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของใครครับ ขอให้ทุกคนกลับบ้านครับ
ตอนอยู่ กับสลายการชุมนุมนะแต่มัน มันระเบิด
ส่วนใครนะครับใครที่กำลังมีโล่อยู่นะครับใครที่ได้โล่ไปจากบริเวณหน้าแมคโดนัลล์นะครับขอให้เอากลับมาคืนที่รถโมบายคันนี้ด้วยนะครับ
ตู้ม ฮะ เออ
ขอให้นำกลับมาคืนที่รถโมบายคันหลัง
เมื่อกี้มีคนเจ็บนะแล้วก็มีเสียงระเบิดนะครับตอนตอนที่เราสลายการชุมนุมแล้วนะแต่ก็ยังมีเสียงระเบิดนะฮะคือแบบ
นี้ด้วยนะครับ
มันเหมือนหมารอบกัดอะเพื่อนๆเข้าใจปะ
เราได้มีการประกาศแล้วว่าในวันที่ยี่สิบเราจะกลับมาทวงถามถึงความยุติธรรมที่เพื่อนเราจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
สวัสดีคนดูสิบสองคนนะ
เก็บความข้างแค้น
มีมีใครเม้นต์มั้ยเม้นต์หน่อยดิผมไม่รู้ว่าเม้นต์มันขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีคนเม้นต์อ่ะ
เก็บความโกรธเอาไว้แล้วกลับมาเจอกันวันที่ยี่สิบครับ
โอเคขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ ตอนนี้ม็อบสลายการชุมนุมแล้วนะฮะ แต่เมื่อกี้มันมีเหมือนเสียงระเบิดขึ้นมานะทุกคนก็เลยกลับไปที่เดิมนะฮะ ทำไมตอนผม stream เกมไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้วะ <laughs> คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะฮะ มีตู้ไหมมีตู้มีหายเดินเดินไปมีตู้มั้ย เอ่อตอนนี้ม็อบยุติแล้วนะครับก็นัดกันอีกทีวันที่ยี่สิบ กุมภานะฮะ ระวังตัวด้วยนะพี่หนุ่มโอเคขอบคุณครับตอนนี้กำลังกลับครับคนเยอะไม่เป็นไรครับคนเยอะ อยากได้ <laughs> อยากได้อ่ะแวะได้ไหมอ่ะ เสื้อสวยมากเลย พี่ใหญ่สุดไซส์อะไร วายจบเลยใส่ไม่ได้ ได้ปะวะ ได้ไหมอ้วน ได้ฮะ ใหญ่ไปปะไม่ใหญ่ไปมั้ง เท่าไหร่ มีตังค์ปะ มี <laughs> ตังค์ปะโอเค กดยืมตังค์หน่อย เออ สลับกล้องก่อน ซื้อเสื้อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองตัวหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เสื้อเยอะนะใครมาม็อบนี่ซื้อได้นะฮะ อันนี้เป็นผ้าผ้าพันคอ อ๋อโอเค ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ ไหนเอ้ยแมงยาวก็เอาดิข้ามีที่ห้องแล้วอันหนึ่งไง โอเคเอาในก็อันนี้เป็นยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เสื้อตัวเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่พี่สองร้อยหกสิบ
อ่าอ่านั่นผืนยี่สิบ
สองผืนก็เป็น
เป็นร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
อ่ะพี่เฮ้ยพี่พี่ พี่ป่ะใช่ ห้าหกเจ็ด แปด โอ้ยถูกแล้วอะไรยี่สิบถูกแล้วครับจริงๆขายอยู่สามสิบ
ถูกแล้ว สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะตอนนี้ผมอยู่ม็อบนะฮะแล้วตอนนี้การสลายสลายการชุมนุมแล้วนะฮะ นัดกันอีกทีวันที่ ยี่สิบกุมภาพันธ์เป็นม็อบใหญ่นะฮะถ้าไม่ปล่อยเพื่อนเรานะภายในเจ็ดวันนะฮะ ไม่มีรถพุ่มพวงมาด้วยอ่ะ <laughs> มีรถพุ่มพวงมาขายกับข้าวด้วยล่ะ นี่พร้อมเลยเนี่ยเห็นไหมพร้อมเลยเนี่ย กินน้ำตา <laughs> กินอะไรวะอ้วนกินอะไรก็ซื้อดิ ของกินเยอะมากเลยนะเพื่อน ไก่ทอดด้วยนะ นี่เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นทอด เดินทางกลับบ้านปลอดภัยโอเคขอบคุณครับ ซี เอ เยอะเลยนะ ไส้กรอกนะฮะ สวัสดีคนดูหกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับหม่าล่า ฮ่าทีเมื่อกี้สัญญาณมันไม่มี คนเริ่มทยอยกลับแล้วนะวันนี้ก็ประมาณประมาณกี่พันดีวะอ้วน สองพันสองพันนะ ไม่ ไปมาให้เขา เยอะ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 กว่าที่ เออเยอะเยอะกว่าเมื่อวานอ่ะวันนั้นอ่ะ เยอะกว่าวันนี้ไปสน.ปทุมอ่ะ ไปเดินฟุตบาทดีกว่าอ้วน ตอนนี้นะครับเรา เอ่อมาม็อบนะครับแล้วม็อบก็สลายการชุมนุมแล้วนะฮะ กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะฮะ ก็มีคนได้รับบาดเจ็บครับ จากการมีเสียงระเบิดครับเมื่อกี้ตอนสลายแล้วก็มีเสียงระเบิด ก็รถพยาบาลนะเข้าไปรับตัวมาแล้วครับไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน กลับกลับอย่างเงี้ยต้องระวังพวกไอ้ที่นั่นนะไอ้พวกอาชีวะไอ้ปกป้องสถาบันอะ ไอ้ที่มันชอบมาทำร้ายตอนเราแยกตัวกันอะ มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอะ โอเคให้รถไปก่อน วันนี้แต่งตัวเท่มากเลยด้วย แต่งตัวเท่มากเลยนะ
ช่วยกันตอบดอกต้นซื้อน้ำเกลือได้นะคะ
ตอนนี้อยู่ในม็อบอะสัญญาณดีคนพอคนเยอะแล้วสัญญาณแม่งไม่ดีเลยแม่งก็เลยไลฟ์สดไม่ได้ มาไลฟ์ตอนแบบว่าพอเลิกแล้วคนมันก็จะเบาบางอะ ไหนที่แบบคนมันใช้โทรศัพท์ไปเยอะแม่งจะใช้เน็ตไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่โทรศัพท์ของนักข่าวนะ ไอ้พวกนั้นแม่งจะเน็ตแรงมากเลย อืม <laughs> เขาถามว่าอะไรนะนี่ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ไป ครับหนน นี่ขนาดคนกลับแล้วยังหมุนเพื่อนเห็นไหม มีโล่มีหมวกกันน็อกอะ หมวกกันน็อกมีไฟด้วยนะ เป็นการ์ดผู้หญิงนะฮะ เฮ้ยจะไปไปตรงไหนวะเนี่ยอ้วน ฮะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับตอนนี้ผมเอ่อเพิ่งกลับจากเอ่อม็อบนะฮะกำลังเพิ่งสลายตัวเมื่อกี้นะฮะก็กำลังหาเดินไปหาที่ ต่อรถกลับบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ดีกว่านะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเมื่อกี้มันมีเหตุการณ์เสียงระเบิดนิดหน่อยก็เลย ลองไลฟ์สดดูนะฮะเผื่อจะได้เก็บภาพไว้แต่มันไม่มีอะไรละ ทุกคนกลับกันหมดแล้วนะฮะ โอเคสวัสดีคนดูสิบคนนะฮะเราไว้เจอกันใหม่นะฮะไปแล้วบ๊ายบาย
เขากลับบ้านกันหมดไง